หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมต้องนี่เลย OverTopup ร้านรับเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย ไร้ปัญหาโดนแบนหรือ รีฟันแน่นอน ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นสำหรับชาว Genshin Impact ด้วยนะครับ โปรโมชั่นแรกใช้เพียงแค่ ID และ Password ในการเติม สามารถเติมได้ทั้งรายวันและแพ็คต่างๆ หรือว่าใครที่เป็นสุลต่านทางร้านก็มีโปรให้กับท่านนะครับ 10 แพ็คลดเหลือ 21,500 บาทนะครับ ส่วนโปรโมชั่นที่ 2 นะครับ ใช้เพียงแค่ UID ในการเติม ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อย แต่ยังไงก็ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เพจ OverTopup หรือแอดไลน์ OverTopup ได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอฟนะครับ เชื่อว่าในช่วงนี้หลังจากอัปเดต Sumeru มา น่าจะมีผู้เล่นใหม่หลายคนที่เพิ่งมาเล่นเกมนี้ แล้วก็น่าจะมีไม่น้อยเลยที่ชื่นชอบตัวละครธาตุไม้ตัวใหม่อย่างทินาริหรือว่าคอลเล่นะครับ แต่ถ้าพูดถึงธาตุไม้ในเกมตอนนี้ เอาจริงมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนก็ได้นะครับ และนั่นจะเป็นที่มาของเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์4เหตุผลนะครับว่าทำไมธาตุไม้ถึงไม่เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้นะครับ ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เหตุผลแรกเลยนะครับผมคือตัวละครธาตุไม้ยังมีน้อยมากนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่หลายคนรู้นะครับว่ามีแค่ 3 ตัวเท่านั้น รวม MC ของเราเข้าไปด้วยนะครับและจากที่ผมลองเล่นมาทั้ง 3 ตัว ก็สรุปได้คร่าวๆนะครับว่าถ้าใครมองหาตัวละครที่ damage แรงๆ เอาไว้แบกยาวๆ ตัวละครที่มีณตอนนี้ยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับกลับกันนะครับตัวละคร rerun ทั้ง 3 ตัวใน patch นี้อย่างจงหลีวาหนีและโคโคมิดูจะเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจมากกว่านะครับแถมยังสามารถนำไปเล่นได้หลากหลายมากกว่าด้วยนะครับซึ่งในอนาคตผมก็เชื่อว่าน่าจะมีตัวละครธาตุไม้มาเพิ่มเยอะกว่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของออยทัมนะครับแล้วก็ยังมีนาฮิดะนะครับเทพไม้ของเรา แล้วก็ยังมีอีก 2 ตัวละครนะครับผมตัวละครแรกคือเปยจูนะครับแล้วก็ยังมี 1 ตัวละครนะครับผมอย่างตัวละครเหยาเหยานะครับสับตัวละครนี้ก็มีเป็นรูปออกมาแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีประกาศออกมาว่าจะเป็นตัวละครหรือว่ายังไงนะครับยังไงถ้าเกิดมีตัวละครใหม่ๆเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแนะนำบอกทุกคนทีละกันนะครับ เหตุผลถัดมานะครับจำเป็นต้องพึ่งตัวละครอื่นเสมอนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าในอนาคตจากนี้คาดว่าน่าจะมีตัวละครธาตุไม้ที่สามารถเก่งได้ด้วยตัวเองมาแน่นอนนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนะครับถ้าไม่นับการใช้เคลียร์ puzzle ใน Sumeru ตัวละครธาตุไม้แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับหรือใช้จริงๆก็จำเป็นต้องมีตัวละครอื่นติดมาด้วยนะครับเช่นตัวละครธาตุไฟฟ้าธาตุน้ำหรือธาตุไฟ ซึ่งก็ต้องเลือกให้นำ1ใน3ธาตุนี้ผมแนะนำเป็นธาตุไฟฟ้านะครับที่จะไว้เล่นคู่กับธาตุไม้และการจัดทีมเองก็อาจจะเป็น2ไม้2ไฟฟ้า หรือ 2 ไม้1ไฟฟ้ากับอีกหนึ่งธาตุที่ทุกคนอยากเล่นนะครับยกตัวอย่างเช่นทีมของทีนารินะครับถ้าอยากจะเล่นให้ทำ damage ได้สูงๆก็จะเป็นต้องใส่ตัวละครที่ใส่ Artifact Reboot เพื่อลดต้านทานไม้ลง 30% และใช้ตัวละครธาตุไฟฟ้ามาช่วยทำปฏิกิริยาปลุกเร้านะครับ เหตุผลถัดมานะครับคือปฏิกิริยาธาตุไม้อาจจะไม่ใช่ปฏิกิริยาหลักๆที่ควรเล่นในช่วงเริ่มต้นนะครับช่วงเริ่มต้นเนี่ยจริงๆแล้วมันน่าจะลากยาวนะครับตั้งแต่ AR 1 ยาวไปจนถึง AR 45 เลยนะครับจนกว่าเราจะได้ฟาร์ม Artifact 5 ดาวนะครับเพราะว่ากว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับถ้าใครที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าเล่นมาได้สักระยะน่าจะพอรู้ถึงปฏิกิริยาเบื้องต้นนะครับปฏิกิริยาเบื้องต้นเนี่ยก็เช่นปฏิกิริยาละลายระเหยแช่แข็งซึ่งปฏิกิริยาที่บอกไปมันทำได้ง่ายมากนะครับแถมตัวละครก็มีให้เลือกใช้เยอะมากอีกด้วย แต่ไม่ใช่แค่ผู้เล่นอย่างเรานะครับศัตรูเองก็เหมือนกันศัตรูหลายๆตัวในเกมนี้ก็จะมีเรื่องของโล่ธาตุนะครับซึ่งธาตุไม้จากที่ผมไปลองเล่นมานะครับธาตุไม้ไม่สามารถทำลายได้เลยสักโล่นะครับไม่ว่าจะเป็นโล่ธาตุไฟโล่ธาตุน้ำหรือว่าโล่ธาตุอื่นๆนะครับฉะนั้นผมแนะนำว่าถ้าใครมองถึงระยะยาวนะครับก็อยากให้เลือกตัวละครที่เป็นจำพวกธาตุหลักๆนะครับอย่างธาตุไฟธาตุน้ำหรือว่าน้ำแข็งเพราะว่าจะช่วยในการทำลายโล่ต่างๆแถมปฏิกิริยาเนี่ยก็ช่วยคูณ damage อีกด้วยนะครับ แล้วก็เหตุผลสุดท้ายนะครับธาตุไม้ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะครับเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวโยงกับในเรื่องปฏิกิริยาด้วยนะครับในช่วงแรกๆผมแนะนำว่าให้ลองเล่น combo ธาตุหลักไปก่อนนะครับเพราะมีตัวละครที่ณปัจจุบันแม้ว่าจะตก meta ในบิดไปแล้วแต่ก็ยังสามารถใช้ผ่านบีได้แบบชิวๆอยู่นะครับอย่างเช่นไรเดนโชกุนอายากะยูล่าฮูเถาหรือตัว top tier ตัวอื่นๆนะครับและถ้าใครนะครับยังไม่มีตัวละคร top tier เหล่านี้สามารถเปิดหาแค่ C0 ก็เพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าตัวละครเหล่านี้แค่ C0 นี่ก็เก่งมากๆอยู่แล้วนะครับแถมเป็นตัวที่น่าเก็บมากๆอีกด้วยส่วนในเรื่องของตัวละครธาตุไม้ณตอนนี้นะครับผมมองว่าเราสามารถข้ามไปก่อนได้นะครับแล้วยิ่งใครอยู่ในช่วงที่กำลังฟาร์ม artifact นะครับปั้นตัวละครที่มีอยู่แล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราปั้นตัวละครที่มีอยู่ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับเนื้อหาในคลิปนี้แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับธาตุไม้ในตอนนี้เป็นธาตุที่ดีมากๆหรือก็งั้นๆนะครับไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่มีความคิดเห็นยังไงก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับที่ใต้คอมเมนต์และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและผมมี live stream วันจันทร์พุธเสาร์เวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มครึ่งที่ช่องนี้สามารถมาพูดคุยมาเล่นเกมด้วยกันได้นะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ